เอาละสิครับ เมื่อดีลแรกอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลกำลังจะมาถึงแล้ว หลังเมื่อวานมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจับตามองผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างจริงจัง ซึ่งต่อมาในช่วงเย็นๆของวันเดียวกัน ทั้งโรมาโน่และพอลจอยส์ก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์วัย 25 ปีดีกรีแชมป์ยูโร 2024 จากเรอัลโซเซดัดซึ่งเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรหรือราวๆ 50 ล้านปอนด์แต่ความยากของดีลนี้คือลิเวอร์พูลต้องโน้มน้าวใจนักเตะให้ได้เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ปัดข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลไปหมาดๆพร้อมยืนยันว่าเจ้าตัวต้องการค้าแข้งในสเปนต่อไป แต่ล่าสุดนักข่าวสายหงส์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างพอลจอยส์และนักข่าวท้องถิ่นแคว้นบาสได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่ามาร์ตินชูบิเมนดี้ตอบตกลงที่จะย้ายซบลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่การเจรจาของทั้งสองสโมสรเท่านั้นโซไซดัดไม่ต้องการให้ลิเวอร์พูลผ่อนจ่ายเป็นงวดๆพวกเขาต้องการค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนในงวดเดียว ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เดวิดออนสตีนเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลคาดหวังที่จะจ่าย 60 ล้านยูโร หรืออาจจะยอมจ่ายมากกว่านั้นก็ได้ แต่ขอผ่อนเป็นงวดๆจึงทำให้ดีลนี้เกิดการยืดเยื้อออกไปเล็กน้อย หากลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินเต็มจำนวนในครั้งเดียว ดีลนี้อาจจะจบลงได้ในทันที ตอกย้ำความเป็นไปได้จากฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวซื้อขายชื่อดัง ก็ยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จอย่างแน่นอน รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับดีลนี้